ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธฮอนด้ายูทคาร์สาขาพัฒนาการนะครับ ครับ วันนี้เล็กมีข้อเสนอดีๆนะครับ มามอบให้กับลูกค้านะครับสำหรับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ พิเศษสุดๆนะครับ ห้า คันเท่านั้นนะครับ สีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์พันโลเองนะครับ ลูกค้า อ่า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่ครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้หรือ อ่ากลัวถ้าใครกลัวไม่ทันนะครับ เล็กแนะนำโอนจองได้ เพราะว่าอ่าของเราโอนเข้าชื่อบริษัทเลยนะครับ ลูกค้าสภาพสภาพโดยรวมนะครับ สวยมากเลยนะครับ เหมือนสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าครับ รถสีขาวนะครับ ภายในจะเป็นอ่าสีแดงนะครับ เบาะแดงเบาะสวยเลยนะครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบๆคันนะครับ ว่าตัว Honda HRV อ่า หนึ่งจุดแปด RS คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ลูกค้าเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมนี่สภาพป้ายแดงนะครับ ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการแล้วนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ ลูกค้ามาพร้อม Lane Watch แล้วนะครับ กล้องมองมุมอับนะครับ อ่าพิเศษสุดๆนะครับ มาพร้อมหลังคาสลูปนะครับ สวยมากครับคันนี้ครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด RS นะครับ ลูกค้าครับ สภาพสวยมากนะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเล็กพามาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะครับ เบาะแถวสองสามารถพับได้นะครับ โดยรวมนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ภายในสีแดงนะครับ หลังคาสลูปนะครับ มาดูเบาะแถวสองนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ ลูกค้าครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพามาชมด้านหน้านะครับ อ่า ออปชั่นครบเลยนะครับ มาพร้อม Lane Watch นะครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับ ลูกค้านะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกโฮนะครับ ออปชั่นนี่ครบเลยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยครับ ครับ เล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ สวยมากเลยนะครับทางโชว์รูมเรานะครับ เช็คระยะให้อ่าหนึ่งหมื่นกิโลแรกนะครับ ให้ก่อนออกเลยนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมเนี่ยนะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถอยู่ใช้งานนะครับ มาเลขไมล์น้อยนะครับ รถปีใหม่คันนี้ตอบโจทย์มากครับ ลูกค้าครับอ่าเล็กมาแจ้งข้อเสนออ่า ของเรื่องเกี่ยวกับไฟแนนซ์หน่อยนะครับของทางเรานะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับอ่าไม่ต้องดาวเลยนะครับใช้เงินเบ็ดเสร็จนะครับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับออกรถคันนี้ได้เลยนะครับอ่าลูกค้าสามารถผ่อนสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดเลยนะครับลูกค้าครับรถคันนี้นะครับอ่าลูกค้าเข้ามาชมรถอ่าได้นะครับทุกวันทำการเลยนะครับหรือเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับอ่าโชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการสามสิบนะครับเข้ามาติดต่อเล็กได้เลยนะครับหรือสอบถามรายละเอียดเล็กก่อนได้นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างเลยได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับยังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอ่าแคมเปญดีๆอ่ารถสวยๆเดี๋ยวเล็กมาแนะนำให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ